สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมมาจัดการกับอโกนิมานะคะ ต้นนี้เนี่ยน่าจะชื่อเพชรน้ำหนึ่งนะคะ แต่ก็คือเราปลูกมานานแล้วดินก็เหลือน้อยแล้วนะ แล้วก็อีกอย่างต้นก็ยืดยาวแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำการตัดแต่งอโกนิมาที่ต้นโทรมๆยาวๆแบบนี้เนี่ยให้สวยแปลกตา คือวันนี้เราคิดว่าเราจะปลูกแบบโชว์รากเขาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะออกมาในรูปแบบไหนกันค่ะ หลังจากที่เราได้อโกนิมามาแบบนี้ทีนี้เราก็จะแบบว่า เอากิ่งก้านที่ไม่สวยนะคะ เอาออกไป นี่ก้านใบที่แบบว่ายาวๆเนี่ยเอาออก ก็เอาออกไป โชว์ก้านแบบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาออกจากกระถาง เพื่อที่จะดูรากเขานะคะ อันนี้เราก็จะเห็นว่ารากเขาเนี่ย เยอะมากๆเลยแบบนี้นะคะนี่เยอะมากสวยมาก เดี๋ยวเราจะเอารากเนี่ยไปล้างก่อนค่ะ ก็จะล้าง ให้รากเขาเนี่ย นี่โอ้โหรากนี่เยอะมาก แล้วก็ดูดีมากๆเลยค่ะ นี่ ล้างแบบนี้เลย หลังจากที่ล้างเสร็จนะคะ จะเห็นว่ารากเขาเนี่ยเยอะมากแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาปลูกลงกระถางแบบนี้นะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะแบบหาหินหรือว่าหาโขดอะไรได้ที่แบบว่าท่านผู้ชมคิดว่าสวยๆอ่ะเอามาเลย เพราะว่าเราจะโชว์แบบโชว์รากเขานะคะ ทีนี้เราก็จับอโกนิมาของเรานะคะ เอารากเนี่ย เกาะติดกับโขดหรือ ทีนี้ทำยังไงให้อยู่นะสำหรับวิธีการเนี่ยก็คือ เราจะใช้ หนังยางช่วยในการมัดให้เขาอยู่ก่อนค่ะ ก็จะได้ออกมาในรูปแบบแบบนี้ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็มาผสมดินสำหรับการปลูกลงกระถางกันเลยค่ะ สำหรับวัสดุปลูกนะคะ เราใช้เป็นกาบมะพร้าวผสมขุยมะพร้าวสับนะคะ ใส่ลงไปประมาณ เกือบเต็ม เกือบเต็มเลยนะคะ แบบนี้ ทีนี้เอาที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไป อัดเลยนะคะ เอารากลงไปนะ อัดลงไป จัดแต่งให้สวยงามนะคะอืม อืม พอได้แบบนี้นะคะ หาหินมาล้อมนิดนึงค่ะ จะได้ดูแบบ เป็นไอ้นี่หน่อย เป็นแบบว่าเห็นขอบกระถางหน่อยนะคะ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารดน้ำค่ะ รดน้ำเราก็จะเห็นลายของ รากของอโกนิมานะคะ ที่โผล่ขึ้นมาข้างบนให้เห็น แล้วก็เห็นเป็นแบบว่ากิ่งอโกนิมาที่ยาวๆขึ้นไปนะคะ ส่วนใบที่เราไม่ต้องการเนี่ยเอาออกไปนะ จะได้ดูแบบว่าเห็นเป็นลำต้น อันนี้คือเราจะโชว์เน้นลำต้นเขานะคะ ลอกใบไปเลย อืม หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ไปหาแก้วใสๆสวยๆ ถ้วยชามในบ้านก็ได้นะคะ ใสๆสวยๆเนี่ย ใส่น้ำลงไปนิดนึงแค่นี้ค่ะ แล้วก็เอาอโกนิมาที่เราทำไว้นะ ใส่ลงไป อโกนิมาเนี่ยเป็นไม้ที่สามารถอยู่ในแช่น้ำนิดนึงได้นะคะ ก็คือเราเอาแช่น้ำไว้แบบนี้ จะได้มีความชื้นอยู่ตลอดค่ะ และเวลารดน้ำเนี่ยน้ำจะได้ไม่หกเลอะเปอะเปื้อนนะคะ นี่แค่นี้เอง ทีนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปตั้งวางในบ้านได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกไอเดียนะคะ ในการใช้ในการปลูกอโกนิมาที่ ต้นยืดยาวไม่สวยต้นแบบว่าเหมือนจะโทรมแล้วอะ่ะ เอามาทำใหม่ให้ดูดีให้ดูสวยงามนะคะ วิธีนี้ก็ได้ทั้งโชว์ ที่เป็นเนี่ยค่ะ โชว์กิ่งก้านเขานะคะจริงยิ่งยาวก็ยิ่งสวยนะกระถางอันนี้ก็คือมันแบบตั้งเอียงๆล้มๆอยู่นะ กิ่งเขาเลยเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าตรงๆก็จะสวยไปอีกแบบนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ รากเขาเยอะมาก รากเยอะๆแบบนี้ก็ไม่ต้องตัดทิ้งนะ โชว์รากไปเลย เดี๋ยวพอรากเดินดีเราก็ตัดหนังยางออกนะ ทีนี้ เราก็จะได้เห็นโชว์รากตรงนี้ไปได้อีกนะคะ สวยไปอีกแบบนึง และนี่ก็เป็นอีกวิธีในการใช้ ไอเดียในการปลูกต้นไม้ค่ะ เปลี่ยนต้นไม้โทรมๆให้ดูดีสวยงามขึ้นนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูค่ะ จะได้มีต้นไม้สวยๆแปลกๆนะคะ ต้นเก่าๆเนี่ยในบ้านของเราเอามาปลูก ก็ลองทำตามกันดู สวัสดีค่ะ